นี่นะครับ น้ำจิ้มฉ่ำๆปลาหวานๆเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มีเมนูปักใต้มานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้มีปลาตะเพียนทอดขมิ้นวันนี้ผมใช้วัตถุดิบเป็นปลาตะเพียนนะครับนำมาทอดขมิ้น ครับสำหรับ วัตถุดิบหลักของเมนูของเราวันนี้นะครับก็คือปลาตะเพียน ปลาตะเพียน นี่นะครับปลาตะเพียนสด เราก็มาขอดเกล็ดทำความสะอาดแล้วก็บั้ง บั้งแบบนี้นะครับบั้งแบบถี่ๆแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาเราทอดแล้วมันจะทำให้ ไม่มีก้างนะครับก้างมันขาดเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราจะไปหมักกันเลยครับ สำหรับเครื่องหมักปลาของเรานะครับเราจะใช้ พริกไทยนะครับพริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้แต่พริกไทยดำมันจะหอมกว่านะครับ ขมิ้นแล้วก็อันนี้ใส่เยอะหน่อยจะได้หอมๆ กระเทียมนะครับใส่เกลือนิดหน่อย ขมิ้นช่วยดับคาวได้อย่างดีเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ คุณสมบัติของขมิ้นนอกจากจะให้สีสันแล้วนะครับยัง ช่วยในการดับคาวนะครับ นี่นะครับ โขลกละเอียดเลยนะครับใช้มือกันเลยขออนุญาตใช้มือนะครับล้างเรียบร้อยแล้วโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เวลาเราหมักเครื่องจะได้ซึมเข้าตัวปลา ใช้มือกันเลยนะครับ อืม อร่อย วันนี้ผมใช้วัตถุดิบเป็นปลาตะเพียนนะครับนำมาทอดขมิ้นจริงๆจะเป็นพวกปลาพวกปลาปลาน้ำจืดนะครับปลาแม่น้ำทั้งหลายก็ใช้ได้นะครับวันนี้ขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันมาครับเข้าสู่โหมดการชิมกันว่าปลาตะเพียนทอดขมิ้นของเราเป็นยังไงมั่งนี่นะครับมีน้ำจิ้มด้วยนะครับวันนี้ น้ำจิ้มสูตรผมเองครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เวลาทอดปลาแต่ใช้น้ำมันเยอะๆใช้ไฟกลางๆมันก็จะทำให้ปลากรอบนะครับแต่ระวัง กระเทียมขมิ้นที่เราโขลกมันจะไหม้ก่อน โอ้โหโอ้โห นี่นะครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย กระเทียมนิด มาครับ อืม ไอ้ยะ อร่อย คือ เนื้อปลามันสดมันก็เลยหวาน แล้วก็ ความคาวไม่มีเลยนะครับเพราะว่าขมิ้นกระเทียมเข้าไปดับกลิ่นหมดเลยพริกไทย น้ำจิ้มเราก็จะเปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยครับ อืม อันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยครับอร่อย ปกติปกติปลาตะเพียนจะเป็นปลาที่ก้างเยอะมากนะครับเพื่อนๆเวลาเวลาทำปลาตะเพียนอ่ะ ต้องบั้งนะครับบั้งแบบถี่ๆเลยนะครับก้างมันจะเป็นแบบก้างเล็กๆมันจะขาดแล้วทีนี้เวลามาทอดให้กรอบก้างก็จะไม่มีเลย นี่นะครับอืม น้ำจิ้มฉ่ำๆปลาหวานๆเลยครับ อืม โอเค อร่อยมาก ข้าวสวยร้อนๆนะครับเพื่อนๆไม่อยากจะพูด มากับมากับป้ม มากันเลยครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ มากินข้าวด้วยกันครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆกระเทียมวันนี้วันนี้ผมไม่ไม่ตำนะครับน้ำจิ้ม จะเป็นแบบกระเทียมซอยพริกซอยนะครับซอยละเอียดละเอียดหน่อย หืม อร่อยอ่ะ ปลามันสด <coughs> เนื้อปลามันจะเป็นแบบหวานเลยนะแล้วไม่มีความคาวเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่กินปลาน้ำจืดนะครับทำลองเอามาทอดแบบนี้ดูนะครับ มันจะมันจะกรอบแล้วก็มันมันความคาวมันจะไปหมดเลย เพราะว่าเราเราคลุกขมิ้น เรามีกระเทียมเนาะตัด ว้า กินเป็นกิโลเลย แล้วแต่นะครับบางบางท่านบางท่านไม่ชอบกรอบๆนะครับบางท่านอาจจะแบบนุ่มๆหน่อยก็ได้นะครับไฟเปิดไฟไม่ต้องแรง ไฟกลางๆทอดไม่ต้องนาน ถ้าชอบกรอบๆก็ทอดนานหน่อย อร่อยอ่ะ อืม น้ำชาน้ำชา อืม ปกติเราเคยได้ยินแต่พวกปลากระบอกนะครับก็จะปลากระบอกมาทอดขมิ้น แต่วันนี้ผมใช้ปลาตะเพียนครับ พี่น้องลองไปทำทานกันดูอีกสักคำอีกสักคำ หวานๆกันเลยสำหรับทุกท่านครับ อืม โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับทั้ง Facebook Fanpage และก็ช่อง YouTube ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กินข้าวกันกินข้าวกัน โหน้ำจิ้มเปล่าๆนี่ก็อร่อยแล้วเนี่ย